ได้ ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าเป็น
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ มื้อนี้แม่ใหญ่ใหม่อีมาแนะนำการทำกิมจินะคะ อันเฮ็ดรอบที่แล้วนี่เบิดแล้วค่ะ เพื่อบางคนเพิ่นอีสนใจเนาะ ในการทำกิมจินะคะ ผักดองของเกาหลีเนาะ นี่ค่ะ อันดับแรกเราก็เตรียมวัสดุนะคะ วัสดุมีอะไรบ้างในการทำกิมจิ เอาผักก่อนเนาะ ผักมีอะไรบ้างส่วนประกอบ แครอทค่ะทุกคนมีแครอท เราไปหาซื้อเตรียมมาไว้แล้วนะคะ หัวไชเท้าค่ะ หัวไชเท้า แล้วก็ต้นหอมนะคะ นี่ค่ะ ต้นหอม อันนี้คือต้นหอม อันส่วนประกอบที่สำคัญก็คือ ผักกาดขาวหรือผักอีลุยค่ะทุกคน ผักอีลุยผักกาดขาวนะคะ ต้นหอม3 กรัมค่ะ ผักอีลุย2 กิโลนะคะ ผักอีลุยผักกาดขาว2 กิโล2 กิโลแล้วก็ ขิงค่ะทุกคน ขิงนี้ใส่ตามชอบใจทำเป็นแว่นก็ได้แล้วหรือจะปั่น ผสมก็ได้นะคะ แครอทหัวไชเท้าเนาะ เสร็จปุ๊บก็ ที่จะปั่นก็จะมีหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็สาลี่นะคะ แล้วก็แอปเปิลเขียวนะคะแอปเปิลเขียวใส่1 ลูกค่ะ หอมหัวใหญ่นะคะ ก็ ปั่นใส่หนึ่งลูกนะคะ เดี๋ยวจะไปหาซื้อมาหั่นเพิ่มใส่อีกสัก1 ลูกนะคะ แล้วก็สาลี่นี่ลูกใหญ่เอาแค่ครึ่งเดียวค่ะ แล้วก็จะมี ส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่งก็คือแป้งกวนนะคะ แป้งกวนอันนั้นเครื่องปรุงเอาไว้ล็อต2นะอันนี้เอาแค่ผักก่อน ต่อไปเราก็จะเตรียมผักนะคะทุกคน เตรียมผักก่อนนะจ๊ะ ปอกหัวผักกาดขาว แล้วก็ แครอทค่ะ
หญิงใจดำอำมหิตเยี่ยงเจ้า ข้าขอตายเสียยังดีกว่า
ตัดรากต้นหอมค่ะทุกคน
เดี๋ยวนี้วันๆนะคะ ไถฟีดก็เจอแต่หน้าน้องคนนี้ค่ะ เอ๊ะโหดีใจได้เจอกัน จะมาป้ายยาอะไรพี่
ยังดีกว่าที่จะแตะต้องเจ้า
ตัดรากต้นหอมค่ะ ตัดรากต้นหอมออกนะคะ แล้วก็จะล้างให้สะอาดนะคะ ล้างให้สะอาดเสร็จก็พักไว้ 2 ชั่วโมงค่ะ 2 ชั่วโมง แบบให้เขาแบบสลบสลบหน่อยๆก่อน